สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเสนอเมนู ข้อยช้ำใจ ข้อยบ่ถืกเลข มากินขั่วจ้ะ ขั่วกลิ้งกันเลยจ้ะ กลิ้งอย่างเดียวล่ะ บ่ถืกเลขเด้ กลิ้งตะพึดตะพือ มีหมูสับ ใบบักกูดข้างบ้าน ตะไคร้ในสวน เฮาก็ซอยๆๆ หั่นให้มันถี่ๆๆๆ แรกก็บ่ฮู้ดอกว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง ไปเห็นพริกแกงใต้พอดี ก็เลยจัดการเฮ็ดเมนูนี้ทันที ไทยสดมานำเด้อจ้ะ ถ้ามีอะ แต่ข้อยบ่มี ข้อยขี้คร้านไปซื้อ เอาที่มีน่ะจ้ะ เอาพริกสดซอยๆ ก็ได้ดอก มาเข้าครัวกันทีนี้จ้ะ น้ำใส่จักหน่อยก่อนเด้อ พอน้ำเดือดก็ใส่พริกแกง คั่วกับพริกแกง เอาเครื่องปรุงใส่ น้ำปลา ผงปรุงรส ผงชูรส น้ำตาล แต่ข้อยคือทรงสิมักหวานคัก แล้วใส่น้ำตาลยังบักคัก มันแห้งจนว่ามันกลิ้งไปกลิ้งมาพู้นล่ะ แล้วค่อยเอาเครื่องใส่แล้วก็คั่วต่อ
ว้าว
เป็นจั่งใดหน้าตาขั่วกลิ้งจ้ะ มากินข้าวนำกัน ถึงเฮาจะผิดหวังนำคณิตศาสตร์ แต่ว่าเฮาก็ยังกินข้าวแซ่บเพื่อที่มีแรงสู้ต่อไปจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ บ๊ายบาย